ลุกไปเนาะ สวัสดีครับ มาเบิ่งยาย ลาวลุกไป เมื่อวานนี่ลาวไข้ พอดีมาพ้อซังกุย ดังไฟนึ่งข้าวพอดี ได้ถอนไป
บ่
คือสิบ่ทันถอนเนาะ
บ่ทันไฟติดแล้วถอน
ถอนไฟติดแล้วแม่นบ่
ปัดเข้าเร็วลุกบึ้มเลย
ปาดโธ่
ดีกี่
ดูพี่น้อง
ดีกี่เก่า
ได้หยังกินง่ายนี่ ฮะ ได้หยังใส่ง่าย
ได้ผัดพริกแกง
ผัดพริกแกง พริกแกงมีไป
มีแล้วครับ
ต้องว่านนะ ซื้อมาว่านนะ
ครับ
พี่น้องมึงดู ดังไฟ ทุกมื้อ เธอบ่ได้เมาเมา งูงักนี่เป็นชั่วโมงก็บ่ติด <laughs> มื้อนี้ดังไฟติด แสดงว่าบ่เมา
แต่ว่าโดนแล้ว ผู้ดังมันจมอยู่ผมอยู่ ดังไฟก็บ่ติดอยู่
ว่าสิชวนไปนามื้อนี้ ไปเฮ็ดไปหยังซอยเลย
ไปทำอะไร
สโหนโน
นะ
ถอนสโหน บ่หลายดอก บ่หลายต้นดอก
โอ้ย
โอ้ พี่น้องเอ้ย อ่ะ ได้บรรยากาศคัก ผู้หนึ่งก็มานอนเฝ้ากัน บ่าวโสด <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งยายกัน